ว้าว เสิร์ฟเอชลูกนี้ของเพียวนะคะ เสิร์ฟได้ลึกมากๆลงท้ายคอร์ตอย่างสวยงามคูเซโบรุนึกว่าออกแน่ๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งค่ะ เกมของซาริเย่เมื่อวันเสาร์ สิบห้า กับคูเซโบรุเมื่อวานค่ะ ว่าไปนะคะเพียวๆของเราเมื่อวานถือว่าทำได้ดีมากๆ อย่างลูกตบเมื่อตะกี้คือตบได้สวยจริงๆ โดยเฉพาะเซตที่สามนี่คือเพียวๆปังนะคะ ในจังหวะที่บุ๋มบิ๋มโดนพัก หลายๆจังหวะเวลาตัวเซตเซตให้เหมือนบอลมันจะย้อนเพียวๆก็ต้องตีแก้ไป แต่ถ้าเซตสวยๆให้เมื่อไหร่เพียวๆก็ไม่พลาดเช่นกัน โดยเฉพาะเกมรับของเพียวๆนะคะ รับได้ดีจริงๆ และก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของสาวๆซาริเย่เอาชนะคูเซโบรุไป สามต่อศูนย์ เซต เราจะมาชมลูกตบลูกนี้ของเพียวๆกันนะคะ หลังจากที่โต้กันไปมารับลูกนี้นะคะ และก็โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ เซตที่สาม ตัวเซตนี่คือยกให้เพียวบ่อยมาก และก็เพียวไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะ เราไปชมลูกตบของเพียวกันค่ะ น่าดีใจค่ะ คือเราก็เอาใจช่วยน้องกันมาตลอดใช่ไหมคะ อยากให้ฟอร์มน้องออกมาดี พอเห็นอย่างนี้เราก็ชื่นใจตามไปด้วย เอาสิ เซตสวยๆหน้าเน็ตแบบนี้นะคะ ตีได้คมจริงๆ